เศรษฐกิจย,ยุคเนี่ย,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 ยขายอะไรก็ยากหาเงินทางเดียวไม่ไมไมไมพอแล้ววะต้องขายอะไรเพิ่มขายน้ำพริกกันไหมพี่้อ,องน้ำพริกเปล่ามีแตงเลยนะน้ำพริกเฮ้ยพี่น้ำพรนะิกก่อนพี่พี่รอก่อนพี่ทำไมน้ำพริกขายไม่ได้วะไหนมึมงลองกินดิอ,อร่อยเผ็ดว่าต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วละ่ะ ของขึ้นเหรอวะเปล่าพี่มดมันกัดย,ยืนทั้งวันเมื่อยชิบหายหมดปัญญาแล้วว่าต้องขายทางออนไลน์ตั้งเพจถ่ายรูปปรับโปรไฟล์ content of the team ย <at> ิงแอดรู้แต่ทำไม่เป็นไงมีสอนขายของออนไลน์ด้วยนะบ้าไม่จริงมั่วใครเขาจะมาสอนบ้าเปล่า มาขายของออนไลน์กับด h ไอคอน Group ดีกว่าครับเรามีโรงเรียนสอนทำธุรกิจออนไลน์ที่ครบวงจรตั้งแต่การสร้างเพจแต่งภาพเขียนคอนเทนต์ยิงแอดมาขายของออนไลน์แบบมืออาชีพพร้อมจบครบที่สุดแล้วดีดีไอคอน Group เปิดรับตัวแทนทั่วประเทศ